ผมชื่อนายบุญรับนามกุลชูจันทราพร อยู่บ้านเลขที่ 73/6 หมู่ 10 ตำบลนางกวาง อำเภอทับแกจังหวัดประจวบคีรีขันธ์
วันนี้นะครับวันนี้เป็นวันที่ 4 มีนาคม นะครับซึ่งฤดูนี้เขาเรียกว่าฤดูแล้งนะครับทางภาคใต้ และปาล์มน้ำมันฤดูนี้จะไม่มีลูกเลย แปลงอื่นนี่ลูกจะไม่มีเลย นะครับแต่ว่าแปลงของท่านผู้ใหญ่นี้ เดี๋ยวจะให้ดูนะครับว่า ทุกต้นมีลูกทุกต้น นะครับและท่านอาจจะเห็นนะครับว่าวันนี้นะครับวันที่มาสัมภาษณ์วันนี้นั้น เมื่อวานซื้อ นะครับผู้ใหญ่ก็ได้ตัดปาล์มน้ำมันแปลงนี้ไปขายเยอะ นะครับวันละคันรถ2คันรถ นะครับให้ดูทุกต้นนะครับวันนี้ต้นของผู้ใหญ่ทั้งแปลง นะครับลูกมากอย่างน้อยต้นหนึ่งอะ10 ฝาทลายทุกต้นไม่มีต้นไหนที่ต่ำกว่า10 ฝาทลายแล้วเราจะเห็นนะครับว่าปาล์มลูกโตเห็นไหมฮะนะครับแล้วลูกมันเราจะมองได้ว่าถ้าปาล์มน้ำมันขาดธาตุสารอาหารนะครับลูกจะไม่โตลูกจะไม่มันจะไม่แวว ถ้าปาล์มลูกไม่แววไม่มันแสดงว่าปาล์มน้ำมันขาดธาตุสารอาหารแต่ตรงนี้นะครับลูกโตด้วยมันด้วยแววด้วยนั่นสอนให้เห็นว่าปาล์มน้ำมันมีธาตุอาหารที่สมบูรณ์ แต่ของผู้ใหญ่นี่มันดีนิดหนึ่งนะครับตรงที่ว่าของแกเดือนตัดลูก2 ครั้ง
อ๋อ
นะครับเดือนตัดลูก2 ครั้งแต่ของผู้ใหญ่นี่เป็นคนที่ชอบใส่ปุ๋ยบ่อยแต่ใส่ครั้งละนิดๆนะครับแต่อย่าใส่บ่อย
อ๋อดีดีถูกต้อง
ใส่บ่อยใส่น้อยแต่ใส่บ่อยๆ
เพราะ
คือได้กินเรื่อยๆแบบ
อันนี้
ที่ว่าผมได้ใช้ปุ๋ยมานี่ก็ ประมาณ ตก ก็ ประมาณ9 เดือนกว่าแล้ว คือผลผลิตที่ได้มาก็ คุ้มค่า คือ เมื่อเนี่ยผมเพิ่งตัดไป วันนี้ได้ไป2 ตัน 8ปกติมันจะได้อยู่ประมาณตัน หรือว่า ตันกว่าๆแล้วตอนนี้ก็ได้ไป2 ตัน 8ทลายใหญ่ ดก
น้ำหนักดีไหม
รับน้ำหนักดีก็ ผมลองชั่งดูเมื่อเช้านี้ ก็ตก15 โลแล้วตอนนี้
อ๋อ
ทลายตก15 โล
สมัยก่อนได้ทลายกี่กิโลอะ
ประมาณ10 โล
อ๋อขึ้นมาเป็น15โอ้โห
ครับ
อันนี้เห็นว่าลูกมีรอบต้นเลยนะครับ นี่ขนาดตัดไปแล้วเมื่อวานนะครับเมื่อวานตัดแต่เอาดูเดินดูรอบต้นทุกต้น ครับลูกเต็มเลยแรงปกติจะไม่มีแล้วบาม แปลงนี้อยู่เต็มต้นเลย เดินดูรอบ ตอนนี้ต้นหนึ่งอย่างต่ำนะครับ 14-15 ทลายต่อต้น
ก็ บอกต่อๆกันนะครับคือใช้ขอให้ ท่านลองดูแปลงนี้เป็นแปลงที่ว่าที่ใช้ปุ๋ยที่เอสคลาส คือเป็นตัวอย่างนะครับ ก็ ถ้าใครสงสัยก็ลงมาดูได้เลยครับ ที่แปลงนี้ได้ครับ
คือ
ชื่อนายประสิทธิ์กล่องทอง อยู่หมู่บ้านสาคูตำบลอีปันอำเภอแพร่แสง สุราษฎร์ธานี มันก่อนใช้มัน ก่อนมัน เรียกว่าใช้ปุ๋ยก้อนนะ
ครับ
คือมัน ไม่ดีเท่าที่ผมใช้ตรงนี้ไง
บอกกัน
มันแต่ก่อนนั้นนะแต่ก่อนกระเทยเลยแหละแต่เดี๋ยวมันไม่เทยเลยนี่
อาการมัน
คือว่ามันออกดอกแล้วมันแห้งเป็นลูกไว้นิดเดียวมันแห้งไปเลยอ่ะ มันไม่ได้รับพ้นเลยนี่
อืม
เป็นรอย
ทั้งหมดกี่ตนนะ
ๆมันโรยประมาณ110 ตัน
ที่เป็นกระเทยอ่ะ
ทีแรกผมกลัวนึกว่าเป็นดินเป็นพันได้แบบนั้น พอมาใช้ตัวนี้ถึงมาท่านอย่างเอง
คือที่ว่าเป็นกระเทยนั่นคือป้ามันลูกมันลีบที่คอเลยใช่ไหม
ขาปอลุกเลยแห้งไปเลย
อ๋อครับครับนั่น
แห้งไปเลยแต่ว่า
พอใช้ปุ๋ยเอสคลาถึงให้หมดเลย
แน่นอนเลยเมื่อกี้แก้โรได้เลยแบบนั้นเลย
ครับ ครับ
ไกลๆเมื่อคนไม่ไกลตึงเลยเลย
ครับ แสดงว่าปุ๋ยสมบูรณ์นะครับมีธาตุอาหารครบเนี่ยปุ๋ยมันไม่ขาดธาตุอาหาร
คนก็ นั่นแน่ นั่นแหละ กับผม นั่นแหละแน่นอนจริงๆเลย
อ๋อ ครับครับ
นี่ไม่เคยเป็นเลยนี่แหละมันอ้อเลยนี่ อ้อรกมัดนี่เลยมาเลย
ออกรอบเลย
เลย
ซูมเลยนะ
นู่นเห็นไหมนู่ ว่ามันออกก็มันจริงไงนู่นเลยแต่นู่นเลยดับมือไหมนี่ นี่ก็เพื่อนริมเส้นไปเลยไม่ใช่ใครมีไรแล้ว
ถือไว้ด้วย ใช้สูตรนี้
เนี่ยแบบนี้เนี่ยเริ่มใช้มา
มิถุนานี่กี่เดือนแล้ว
แล้วปัจจุบันเป็นไง
ประมาณ4 เดือนนี่ที่ใช้แล้วเลยนี่
ครับ 4 เดือน
กับ
อ๋อ
นี่ที่ใช้แล้วเลย
ครับครับ
นี่มาปลายเดือนนี้จะใช้แล้ว
ครับ นี่
ตอนนี้มันดีขึ้นนะ
อ๋อมาติดลูก
แล้วก็ได้ผลผลิตเยอะ
ครับ
แต่ก่อนได้สัก5-6 ตันแต่นี่มันเพิ่มไปตั้งเยอะ
เป็นกี่ตันเนี่ย
ครับ
ก็ตอนนี้เราสัก8อะคือมันเพิ่มพูนขึ้นเพิ่ม
ครับ
คือมันดีขึ้นเยอะนี่ไม่ใช่ว่ามันคือเราแลกตามความเป็นจริงเลย
ครับ
แต่ว่าไม่ดีก็ว่าไม่ดีแต่ว่าดีก็ว่าดี
แล้วถึงพี่คิดว่าเพื่อจะชายต่อไปเลย
ใช่เลย
ชายต่อไปยัง
ครับ เพราะเราไม่ต้องไปเสริมอื่นแล้วอ่ะ
ครับ
อันนี้ก็มันเดียวนี้เดียวแล้วก็ทีเดียวเลยเราไม่ต้องโต
ครับ